สวัสดีครับทุกท่านสุขสันต์วันแห่งความรักนะครับ วันแห่งความรักกำลังใกล้เข้ามาดังนั้นขออวยพรให้ความรักของท่าน ที่จะเป็นความรักที่ทวีขึ้นนะครับไม่ใช่ลดลงเป็นความรักที่สดใหม่เป็นความรักที่จะทำให้คู่รักของท่านได้เกิดพลังและมีกำลังใจในการที่จะใช้ชีวิตคู่โดยเฉพาะครอบครัวโดยเฉพาะ คู่รักต่างๆที่เพิ่งสร้างครอบครัวนะครับก็ขอให้ความรักของท่านมั่นคงยืนยง และเป็นความรักที่มีพลังในการที่จะเสริมสร้างซึ่งกันและกันเป็นความรักที่เหนียวแน่นเป็นเหมือนเชือกสามเกลียวที่ผูกแน่นและก็สามารถที่จะนำพากันก้าวไปสู่เป้าหมายอนาคตที่ดีนะครับผมอยากจะพาพี่น้องมาเรียนรู้ถึงความรักของพระเจ้าเป็นความรักที่ชื่อว่าอากาเป้ เป็นภาษากรีกนะครับที่มีความหมายว่าเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นความรักที่เสียสละ เป็นความรักที่ไม่เอารัดเอาเปรียบ เป็นความรักที่ใสสะอาดและบริสุทธิ์ ดังนั้นหากท่าน ได้รับความรักอากาเป้ จากองค์พระผู้เป็นเจ้าท่านจะมีความรักต่อคนอื่นอย่างบริสุทธิ์ และท่านจะไม่เอารัดเอาเปรียบ ท่านจะไม่เห็นแก่ตัวแต่ท่านจะเสียสละให้คนอื่นเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้เสียสละ ชีวิตของพระองค์เองให้กับมนุษย์เราทุกคน ซึ่งมนุษย์ทุกคนได้รับของขวัญอันล้ำค่าจากองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ถูกตรึงตายบนไม้กางเขนเพื่อจะเป็นค่าไถ่บาปสำหรับเรา ดังนั้นเมื่อเราสัมผัสถึงความรัก ของพระเจ้าเป็นความรักอากาเป้ โดยผ่านพระเยซูคริสต์แล้ว เราก็จะสามารถรักคนอื่นได้ พระเยซูคริสต์สอนในพระคริสตธรรมคัมภีร์บอกให้เรารักศัตรูพี่น้องครับโดยเนื้อแท้ความรักของมนุษย์ทำไม่ได้แต่เมื่อเรามีความรักอากาเป้เราจะสามารถรักศัตรูรักคนที่แช่งด่าเรารักคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเรารักคนที่ เคยดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามเราเราจะสามารถรักคนเหล่านั้นได้ถ้าเราสัมผัสและรับเอาความรักอากาเป้ของพระเจ้าเข้ามา เราจะให้อภัยพวกเขาได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่อ่อนแอมากแต่คนที่มีความรักและให้อภัย เป็นคนที่เข้มแข็งมาก ผมเชื่อว่าท่านสามารถ รับเอาพลังแห่งความรักอากาเป้ของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตและท่านจะมีพลัง ท่านจะเข้มแข็ง และท่านจะสามารถ เผชิญกับความขมขื่นความโกรธเกลียดต่างๆในสังคมท่านจะผ่านได้ เพราะความรักที่มีพลังของพระเจ้า ที่ชื่อว่าอากาเป้จะเป็นพลังที่จะช่วยทำให้ท่านไปสู่ความสมบูรณ์ ในครอบครัวในสังคมเพื่อนฝูงที่ท่าน ได้ใกล้ชิดก็จะทำให้เขา ได้พบกับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ